สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ย้ายประเทศกันเถอะ เคยเกิดขึ้นมานานแล้วในไทย หนีเผด็จการ อนุรักษ์นิยมขวาจัด นับตั้งแต่ไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดในประเทศไทย จนขณะนี้เข้าสู่ระลอก สาม สถานการณ์ณปัจจุบัน เรียกได้ว่ายังไม่สามารถวางใจได้แม้แต่น้อย อีกทั้งวิธีบริหารจัดการ โดยรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เสมอมา โดยเฉพาะในประเด็นการจัดหาวัคซีนที่ล่าช้า ไม่รอบด้าน ถูกวิจารณ์ว่ากีดกันวัคซีนอื่นๆ ด้วยเหตุผลทางการเมืองเศรษฐกิจ พลันที่กลุ่ม เฟซบุ๊ก ย้ายประเทศกันเถอะ ได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อแบ่งปันขั้นตอนวิธีการย้ายไปอยู่ประเทศอื่น รวมทั้งให้คำปรึกษาด้านต่างๆ ในการดำรงชีวิตในต่างแดน มีการแลกเปลี่ยนให้คำปรึกษากันอย่างจริงจัง แม้จะมีกลุ่มการเมืองอีกฝ่ายแสดงความคิดเห็นขับไล่ เยาะเย้ย ในแนวคิดการย้ายประเทศ แต่กลุ่มดังกล่าวก็ยังคงปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างคึกคักต่อเนื่องโดยมีชาวไทยที่เคยอยู่ในไทยและเห็นปัญหาในประเทศ จนหาช่องทางย้ายไปตั้งถิ่นฐานในประเทศเจริญแล้วหลายประเทศสำเร็จ กลับมาให้คำปรึกษาอย่างจริงจัง บางโพสต์มีคนกดไลค์นับแสน แชร์ต่อจำนวนมาก ผู้ติดตามต่างแสดงความชื่นชม ปรึกษา ขอคำแนะนำ และแสดงความตั้งใจที่จะดำเนินการตาม หากมีโอกาส คึกคักหรือไม่ดูที่ยอดเข้าร่วม แค่ สาม วัน สถิติคนเข้าร่วมเกือบ เจ็ดแสน ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่และคนวัยทำงาน ทั้งนี้แนวคิดการย้ายประเทศ เพราะเหตุผลทางการเมือง สังคม เศรษฐกิจ โดยเฉพาะความหมดหวังกับระบบบริหารของประเทศ ไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดขึ้นในปีนี้ แต่เกิดมาแล้วต่อเนื่องในอดีต โดยเฉพาะในสมัยที่ไทยมีการปกครองในระบอบเผด็จการทหาร หรือมีทหารเข้ายึดอำนาจ ควบคุมการปกครองประเทศ เช่น ในสมัยที่ประเทศปกครองด้วยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลถนอมกิติขจร และจอมพลประภาสจารุเสถียร เรื่องนี้ได้รับการยืนยันโดยนายแพทย์เหวงโตจิราการ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง อดีตสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย เขียนข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก เล่าเรื่องกระแสการย้ายประเทศหนีเผด็จการของไทย เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ระบุว่า ย้ายประเทศกันเถอะ เคยเกิดขึ้นเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วในประเทศไทย ประเทศไทยเมื่อราวปี สองพั พันห้าร้อยห้า ในยุคของเผด็จการทหารสฤษดิ์ถนอม ประภาส คนจบแพทย์มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มุ่งหน้าไปใช้ชีวิตที่อเมริกากันทั้งนั้นครับ เพราะพวกเขามีความเห็นว่าโอกาสของชีวิตที่อเมริกาดีกว่าในประเทศไทยเยอะมากในระยะเวลาต่อมาด้วยการต่อสู้ที่ดุเดือดแหลมคมทางการเมืองระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยทำให้กระแสความคิดเรื่องรับใช้ประชาชนได้มีโอกาสเติบโตขึ้นมา คำขวัญที่ติดริมฝีปากของเยาวชนในสมัยนั้นคือแท้จริงสหายคิดต้องตั้งจิตและยึดถือรับใช้ประชาคือปลายทางที่เล่าเรียน สุดท้ายปลายทางที่เราเรียนก็มุ่งเพื่อมารับใช้ประชาชน ทำให้กระแสการทิ้งประเทศไปอยู่ต่างประเทศจางหายไป ใช่ครับ การต่อสู้ทางการเมืองระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยนี่แหละที่ทำให้เกิดการกระแสนักเรียนนักศึกษาไทยต้องรับใช้ประชาชนคนไทยที่ถูกกดขี่ขูดรีดจนถึงที่สุดภายหลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนชนะในแผ่นดินใหญ่ พรรคคอมมิวนิสต์จีนได้พลิกโฉมการบริหารทางการแพทย์สาธารณสุขของโลกอย่างรุนแรง โดยเกิดหมอตีนเปล่าจำนวนมหาศาลขึ้นมาในทุกหมู่บ้านของจีนเพื่อสร้างหลักประกันให้กับประชาชนจีนทุกคนที่มีจำนวนหลายร้อยล้านคนได้รับการดูแลทางสุขภาพคุณภาพใกล้เคียงกันอย่างทั่วหน้าได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ส่งผลสะเทือนไปทั่วโลก นักศึกษาแพทย์ในไทยที่รับเอาแนวคิดรับใช้ประชาชนได้ผลักดันให้เกิดมาตรการที่คนจบแพทย์ต้องรับใช้ประชาชนในชนบทไม่ใช่ทิ้งประเทศไปเรียนอเมริกาหรือต่างประเทศจึงเป็นที่มาของแพทย์รับทุนและต้องชดใช้ทุนภายหลังจบแพทย์สามปีในชนบท ปัจจุบันนี้เกิดสภาพการทางการเมืองที่กดขี่ข่มเหงเข่นฆ่าคนเห็นต่างแยกขั้วทางการเมืองแยกความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจจากการกระทำของพวกอนุรักษ์นิยมขวาจัดอำนาจนิยมเผด็จการทหารทำการจับกุมคุมขังเข่นฆ่าคนเห็นต่างอย่างมืดหน้าตามัวไม่คำนึงถึงความชอบธรรมใดๆทั้งสิ้นโอกาสทางชีวิตโอกาสทางเศรษฐกิจในสังคมไทยหม่นหมองลงโดยสิ้นเชิงจึงทำให้เป็นเรื่องธรรมดามากที่คนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถมีศักยภาพทั้งหลายไม่ต้องการที่จะจมปลักในสังคมเช่นนี้อีกต่อไปจะไปก่นด่าว่าพวกเขาไม่รักประเทศเป็นพวกชังชาติไม่ได้อีกต่อไปเพราะพวกผู้มีอำนาจที่กุมอำนาจประเทศนี้มาอย่างยาวนานนั่นแหละได้ทำลายความสดใสรุ่งเรืองของประเทศนี้ไปแล้วและกำลังจะกระทำย่ำยีให้มันแย่ยิ่งไปกว่านี้ในที่สุดเมล็ดพืชพันธุ์ใหม่ๆที่สดใสรุ่งโรจน์มีศักยภาพก็จะไหลออกจากประเทศนี้ไปทิ้งไว้ให้เหลือแต่ความหดหู่เศร้าหมองโรยรา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ